แต่ส่วนมากตัวเราเห็นก็คือเห็นไอ้คนที่นั่งอยู่ข้างหน้า มองไม่เห็นตัวเอง ในที่นั้น คนมีสติเขาก็เห็นตัวเจ้าของอยู่ด้วย อืม อันนี้พวกท่านเอาอย่างนี้ก็ได้ ผมพี่มีใครสักคนพูดภาษาอังกฤษเก่งตัวนี้ไหม ไม่มีใช่ไหมอันนี้ผมพูดประโยคนึงว่า คนเขาฮิตกำลังโอ้โหกำลังใส่กัน พูดกันเนี่ยผมบอกว่า you cannot take any path from where you are to where you are อืม มันหมายความว่า คุณไม่มี ในขณะที่คุณปฏิบัติ แนวทางใดแนวทางหนึ่ง เพื่อที่จะ ตามหาตัวเองณขณะนั้นคุณหนีไปจากตัวเองไปแล้ว คุณจะหาทาง หนทางหก หาวิธีทางต่าง ที่จะตามหาตัวเองนั้นไม่ได้ ในขณะที่เราตามหาหนทางอะไรสักอย่างเนี่ย ในขณะนั้นที่เราตามหาวิธีทางต่างๆนี่เราหนีไปจากตัวเองไปแล้ว ก็คือ อ่าสมมติเอาอย่างนี้ก็ได้อะ ทุกคนทำลองดูก็ได้ อ่ะทำทุกคนนั่งให้สบายๆเอามาแล้วก็ภาวนานิดนึง เออนั่งให้สบายๆเนี่ยอย่าไปตรึงอย่าไปเกลียดนี่ก็ข้อที่หนึ่ง นั่งให้สบายอิริยาบถที่ตัวเองชอบชอบนี่นี่อิริยาบถนี่ไม่ไม่สนุกหรอกนั่งให้สบายกัดนี่เนี่ยแบบนี้ เออนั่งเลยที่นี่ไม่จำเป็นจะไป นั่งให้สบายสบายสบายที่ตัวเองรู้สึกอิริยาบถที่สบาย นั่งให้สบายสบาย แล้วก็อย่าไปหลับตาไม่มีไม่มีหลับตาไปทำไม เพื่อ นี่เราถูกสอนมา ผิดวิธี อ่า หลับตาไปทำไม อยู่อย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวนี้มองผมก็ได้ทุกคนมองผมอยู่ก็ได้ ทีนี้เวลาที่มองผมอยู่อย่างเงี้ย เอานิ้วเนี่ยนิ้วเอาแล้วก็ลูบอยู่เฉยๆ อ่าอย่าไปสนใจมันนะลูบไปเฉยๆลูบไปเล่นๆมองผมก็อันนี้ก็ลูบไป เพราะมันขี้เกียจอยู่เฉยๆก็เลยอ่าลูบไปเฉยๆอ่ามองผมอยู่เงี้ย ลูบไปเนี่ย ทีนี้มองผมอยู่อย่างเงี้ย ไอ้รู้สึกที่เกิดปลายนิ้วมันก็มีอยู่ รู้สึกนั้น ถูกไหมล่ะ มีอยู่ใช่ไหมรู้สึกนั้นมีอยู่ ด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว อ่าเขาจะประเด็นให้ง่ายๆนะ ทีนี้ทุกคนก็มองผมอยู่สบายๆอยู่อย่างเงี้ย อืม แต่ตัวเจ้าของไม่ได้รู้อะไร ถูกไหม ไม่ได้เข้าใจอะไร ไม่ได้บรรลุธรรมอะไรเลยไม่ได้ภาวนาอะไรเลย เอาพูดง่ายๆไม่ได้ภาวนาอะไรเลย มองหน้าผมอย่างเงี้ย ไอ้รู้สึกที่เกิดปลายนิ้วมันก็มีอยู่ของมัน อ่าสมมติอยู่อย่างเงี้ย อ่าสมมติโยมจะรู้สึกว่าตัวเจ้าของไม่รู้อะไรใช่ไหมตอนนี้
อืม
ไอ้รู้สึกมันมีไหม
อืม
ไอ้รู้สึกนั้นนะ ที่ว่ามีนั่นน่ะผู้ได้รู้ว่ามันมีรู้สึกนะ ฮะผู้ได้รู้
น่ารู้เอง
ตัวเจ้าของรู้เองอ่ะแล้วใครว่าก็ไม่รู้อะไร มาคิดบอกว่าไม่รู้อะไรใช่ไหม ไอ้รู้สึกนั้นนะใครใครล่ะผู้ที่รู้อ่ะ
ตัวเอง
เออมันมาก็รู้อยู่นี่ไง มีรู้อะไรบางอย่างอยู่ ไม่ใช่ไม่รู้ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้คิด เขาไม่ได้คิดจะรู้มัน มันรู้เอง ถูกไหมล่ะ
ถูกค่ะ
มันรู้เอง เราไม่ได้คิดจะไปรู้ เนี่ยรู้สึกนี้มันมีเอง แต่ก็รู้สึกนี้โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะคิดหรือว่ารู้แต่ก็รู้เองของมัน รู้เอง ตามธรรมชาติของมัน อืม ทีนี้เออรู้สึกนี้ก็เป็นอย่างนั้น อ่ะมองหน้าผมอย่างเงี้ยอยู่ที่สบายสบายเอามือเดียวมือเดียวมือเดียวอย่าไปตั้งสองมือเอาจุดในจุดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวนี้ผมจะถามอาโยมเนี่ย รู้สึกยังไง ตอนนี้ใจมีความอิจฉาริษยามีไหม
ไม่มีค่ะ
ความโกรธมีไหม
ไม่มีค่ะ
โมโหมีไหม
ไม่มีค่ะ
ความโลภมีไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วกิเลสไปไหนหมด
ไม่มี
เออ นั่นไง กิเลสไม่มีเพราะไม่ได้คิด
ค่ะ
ไอ้รู้สึกมันมีด้วยตัวมันเอง แล้วก็อยู่สบายๆอยู่เนี่ย แล้วจะเอาอะไรโต อยากจะได้อะไรโต อยากจะได้นิพพาน นั่นไงคิดเอา นั่นนะคิดนั่นน่ะ ไอ้ความรู้ตัวเองไม่ได้บอกว่านิพพานนะแต่ตัวเจ้าของคิดเอาเอง นั่นไง ทิ้งนิพพานเสียทันที กลับมารู้สึกตัวอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย ในขณะที่เรารู้สึก รู้สึกตัวอยู่อย่างเงี้ยไม่มีกิเลส จำไว้ให้ดี รู้สึกอยู่สบายสบายอยู่เฉยๆอยู่เงี้ย ไม่มีกิเลส โอ้ยนิพพานเอ๋ยอริยสัจสี่เอ๋ยอะไรโตนานาสิ่งที่เราเรียนมา สัญญาความจำ อยู่บนหัวเต็มหัวเลยเนี่ยถามหาเนี่ย เรา พ้นออกจากหลุดออกมาจากสัญญาแล้วเนี่ย นี่ นี่รู้สึกอันนี้ไม่ใช่สัญญา
ค่ะ
มันก็สิ่งที่เกิดในขณะปัจจุบัน นะ มันก็เรารู้อยู่ขณะปัจจุบันนั้นน่ะ สมมติกูรู้สึกที่เกิดเนี้ย แต่ละขณะแต่ละขณะเนี้ย มันก็เป็นขณะปัจจุบันอยู่แล้ว รู้สึกนี้ไม่ใช่รู้สึกที่เกิดเมื่อวานวันนี้รู้ไหมไม่ใช่ รู้เดี๋ยวนี้แหละในขณะนี้แหละ นี่ใจมันอยู่กับขณะปัจจุบัน สบายสบาย จำเป็นต้องทรมานไหม
ไม่แต่ถ้าเราอยู่ในปัจจุบันที่ว่าอยู่กับทางโลกอยู่เดี๋ยวค่ะหลวงพ่อ
อะไรนะอะไรนะ
เราอยู่กับทางโลกอยู่เราต้องเจออารมณ์ที่มาปะทะ
จะคิดไปทำไม
มัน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 มา
ไม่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 คิดอันนั้น คิดไปทำไมอยู่เฉยเอาอายุเฉยอีกอ่ะกลับมาอ่ะกลับมาอยู่เฉย ไอ้ question mark ไอ้คำถามที่มาเนี่ยสมองเนี่ยทำอะไรกันล่ะเอ๊ะ แล้วจะท่านจะทำยังไงเอ๊ะนั่นแหละตัวกิเลส เอ๊ะชีวิตประจำวันจะมันจะทำยังไงขับไปบ้านแล้วก็อยู่กับลูกมันจะอยู่ยังไง ขับไปบ้านแล้วก็อยู่กับสามีมันเป็นยังไงนี่ก็คิดนะนั่น ทิ้งขับมาอยู่กับรู้สึกตัว บ่อยๆหัดบ่อยๆโอ้ยเราจะคำทำทันทานที่มาบนหัวเนี่ย นั่นแหละตัวกิเลส พระพุทธเจ้าบอกว่าวิจิกิจจาความสงสัย เคยได้ยินไหมคำว่าวิจิกิจจาก็ความสงสัย สงสัยว่าเอ๊ะขับไปบ้านแล้วก็มันจะทำยังไง รู้หนึ่งวันพรุ่งนี้ อนาคตวันหน้า ไม่เกี่ยวปัจจุบันขณะขับมาถึงปัจจุบันโต ในสักครู่นี้นะเวลาเนี้ยไม่มีปัญหาอะไร เออไม่แล้วก็จะปัญหาอะไรอีกเอามาพูด เอออยู่ปัจจุบันขณะอยู่เนี้ย เออ อันนี้ผมแนวทางหาหาง่ายๆนะ อืม รู้สึกรู้สึกตัว อยู่ขณะปัจจุบันนี้ แต่เราไม่อยู่ เขาจะบอกว่าเอ๊ะกลับไปบ้านแล้วมันจะทำยังไงเนี่ย อันนั้นเรื่องอนาคต ถ้านะสักครู่นี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไร ในเวลานี้นะสักครู่นี้ ก็ไม่มี มันก็ไม่มีเวลานี้ไม่มี อืม แต่ตัวเรามันไม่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  เอาแล้วนะ
ยังเถียงอยู่เลยในใจยังเถียงอยู่ว่า อันนี้ขอหลักการในการสอนสมมุติว่า พระอาจารย์ด่าหนู นะว่ามาเงี้ยทีนี้เราเกิดอารมณ์ตรงเนี้ยที่เราจะ ยับยั้งอารมณ์โกรธหรืออะไรตรงเนี้ยมันจะมันไม่มันไม่ใช่ปัจจุบันขณะตอนนั้นนะคะอันนี้คือการจะ
สมมติไหนเอาสมมติอ่า
เอาสมมติว่าว่าหนูมาเนี่ยแรงเนี่ย ปัจจุบันขณะเนี่ย เราเกิดมีอารมณ์ละอารมณ์ไม่พอใจไม่ถูกใจเนี่ยใช่ไหมคะค่ะตรงนั้นน่ะเราจะป้องกันหรือแก้วิธี
อืม เอาอย่างนี้ ผมจะพูดให้ฟัง ตัวผมเองยังไม่เคยคิดว่าจะเอาวิธีไหนมาแก้ ผมทำก็คือ นี่ตอนนี้ให้ได้ก่อน <laughs> ในเวลาเนี้ย
ค่ะ
ตอนนี้เวลานี้สักครู่นี้ต้องหัดให้ตอนนี้ให้ดี ขับมาอยู่ขณะปัจจุบันสมมติขาขณะปัจจุบันนี้ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
แล้วก็ไม่มี ไออารมณ์ตามๆมาแล้วก็จะทำยังไง อันนั้นมาแล้วก็ทำยังไงเนี่ย เรากังวลวิตก กังวลสงสัย วิจิกิจจากิเลสนั่น รู้ทันกิเลสตัวนี้ เป็นอาสวะกิเลสที่เรามีอยู่ รู้ทันกิเลสตัวนี้แต่ทำแบบนี้ระวังอย่าไปหลับตาเป็นอันขาด นี่ทำแบบนี้ อย่าไปหลับตา อืมคนภาวนาประเทศไทยร้อยละเก้าสิบบอกใครอ่ะเตรียมตัวโยม เอาแล้วนะงั้น มันไปตัวโฟงขึ้นมาบ้างตัวลอยบ้างเนี่ย วิปริต เขาจะไม่ได้สอนอย่างนั้นเนี่ยไม่มี อย่าไปลง อย่าไปผิดทาง เวลาผมอยู่ที่นี่มันก็สอนทั้งเยอะเป็นประจำ ก็เลย โดยเฉพาะคนอยู่ที่นี่ คนมีความรู้ ส่วนมาก คนมาที่นี่มาหาผมเนี่ยอันนี้ผมจะสังเกตด้วยตัวผมเองนั่นแหละ และคนภายนอกก็รู้ เพราะว่าแต่ละเรื่องที่ผมพูดไปไม่ใช่พูดไปเพื่อสอนให้เพื่องมงาย ไม่ใช่พูดไปเพื่อประโยชน์อะไร ให้เขารับรู้ปัจจัยตั้งณขณะนี้เลย ถ้าหากใจเราขณะนี้สบาย ปัญหามันก็จบอย่างเช่น เวลาผมนั่งรถไฟผมพูดบ่อยๆผมนั่งรถไฟอย่างเงี้ย บางทีจะคนขับรถเนี่ยเขาขับรถไม่ค่อย ระมัดระวังเท่าไหร่ คนขับรถเขาคนขับรถไม่ดี ผมทำอะไร ผมแทนที่จะไปทะเลาะกันกับแกเนี่ย ผมทำก็คืออือ ผมพร้อม <laughs> เออ ผมมองตัวเองตลอดเลย มองตัวเองเนี่ยอย่างนี้ รู้สึกตัว อืมไม่ได้เรียกอิริยาบถใดๆเออรู้สึกนี้เองพระพุทธเจ้าอธิบายสอนวิธีก็คือลมหายใจเข้าออก อาศัยความรู้สึกลมหายใจเข้าออก นี่รู้สึกที่ลมเข้าออกเข้าออก เออรู้สึกนี้ เออรู้สึกนี้เราได้มาตั้งแต่กำเนิด ถูกไหม
ค่ะ
โอ้ยรู้สึกนี้เรามีกว่าจะตาย คนที่ตายไปแล้วนะเขาไม่มีความรู้สึกหรอก ถูกไหมล่ะ เราชีวิตอยู่มันหมายความว่ามีความรู้สึกนี้มี ความรู้สึกนี้ไม่มีก็ตายแล้ว แน่ มันหมายความว่าเราชีวิตอยู่มันหมายความว่าเรามีความรู้สึกแบบนี้ ความรู้สึกนี้ได้มาตั้งแต่กำเนิด ได้มาตั้งแต่ท้องของแม่นู่น เราตายหมายความว่าความรู้สึกนี้มันหมด หมดมาแล้วตาย <laughs> จบ เอออย่างนั้นรู้สึกตัว รู้สึกรู้สึก แต่คนผมสอนให้ตั้งหลายคนหลายโตหลายคนเยอะแยะ ก็เลยทุกคนได้ผลดีแต่แทบจะทุกไม่ใช่ทุกคนหลายหลายคนได้ผล ให้รู้สึกอันนี้ผมวิธีนี้ผมนำมาทุกวันนี้ทุกวันนี้พูดกันอยู่นี่ เนื้อมาจากมันง่าย ทำได้ทุกที่ อยู่ในตลาดก็ทำได้อยู่ในห้างสรรพสินค้าก็ทำได้ เด็กวัยรุ่นก็ทำได้เด็กเล็กก็ยังทำได้ เข้าใจประเด็นง่ายดี ถ้าหากผมบอกว่าให้อานาปานสติเนี่ยแต่คนผมก็บอกสอน โอ้ยบอกปุ๊บ พวกนี้ทำอะไรนั่ง เอาอย่างนี้ละ แล้วก็มันก็บอกว่าเอ้ยอาจารย์เมื่อกี้นูตัวลอยขึ้นมา โอ้โหผมก็ต้องอธิบายอีก มันจะกลายเป็นเรื่อง ก็เลยผมทุกคนนี้หลีกเลี่ยง ไอ้โซนวิธีทางทางอานาปานสตินี่ เพื่อสะดวกหาวิธีทางที่แบบง่ายๆรู้สึกตัวเอง ขณะที่เรารู้สึกตัวเราไม่ได้คิดอะไร จำเอาไว้ในขณะที่เราคิดเราไม่รู้สึก อ่าเราต้องรู้สึกตัวอย่างนี้ใช่ๆของมันน่ะ คิดอะไรสักอย่างไปแล้วนี่ นั่นแหละ ไอ้ความรู้สึกหาย เออ เราจะรู้สึกตัวด้วยคิดไปด้วยเวลาเดียวกันไม่ได้ จำเอาไว้